สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA.com อีกเช่นเคย <laughs> มาผู้ชมมาเจอกันทุกทีต้องทำกำไรกันทุกครั้งไปนะครับผม มาเจอกับผมก็ต้องรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผมจะมาทำกำไร <laughs> ให้ผู้ชมได้รู้ได้ดูกันเลยนะมาหรือจะใครอยากจะดูไปถ้าตามไปก็ได้นะครับผมไม่เสียหายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูกราฟกันด้วยนะ นี่เลยครับกราฟโอ้โหดูวันนี้รูเล็ตผู้ชมน่าเล่นมากนะครับผมเราเข้าไปที่รูเล็ตกันเลยนะผู้ชมนะก็เดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะครับผมลืมแนะนำเลยนะสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA นะก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยที่แอด BOTCHANA นะครับผมแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้นะโอเค มาตั้งค่ากันก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่จะเริ่มเล่นนะรูปแบบการเล่นนะครับผมแน่นอนว่ากราฟขึ้นอย่างนี้ต้อง red black นะครับแล้วก็ รูปแบบการเดินเงินนะครับผมวันนี้ผมจะเดินเงินไปที่ฟีโบนัชชีนะครับ ส่วนกำหนดกำไรเป้าหมายของเราในวันนี้นะผู้ชมโอ้ กำหนดกำไรเป้าหมายของเราในวันนี้ดูที่ กระเป๋าตังค์ของเรานะครับผมทุนของเรา มี 50,000 นะครับผม 50,000 นะ ผมจะกำหนดกำไรเป้าหมายไปที่ 13,000 นะครับประมาณนี้นะผู้ชมนะ 13,000 แล้วก็ ส่วนส่วนกำหนดขาดทุนนะครับผมต้อง3เท่าของกำไรเป้าหมายนะก็ 30,000 30,000 3ประมาณ 39,000 นะครับผม39,000 ประมาณนี้นะผู้ชมนะขาดทุนไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ ชิปเริ่มต้นนะครับผมจะเลือกไปที่ 1,000 นะครับไม่สนลูกใครอยู่แล้วนะครับทุนเราหนาอยู่แล้วนะครับผมโอเค พอตั้งค่าอะไรต่างๆเสร็จแล้วนะผู้ชมก็สร้างบอทไปเลยครับ พอสร้างบอทเสร็จแล้วก็อย่าลืมที่จะเริ่มบอทกันนะถ้าไม่เริ่มเขาไม่เล่นให้เรานะครับผมโอเคในรอบนี้นะครับผมรอบตาที่82โต๊ะที่71นะเขาก็กำลังเล่นกันอยู่เดี๋ยวเรารอสักครู่ให้เขาเล่นกันจบแล้วก็บอทจะลงให้เราตรงนี้นะครับในตาถัดไป มาในตาที่83โต๊ะที่71นะผู้ชมรอบนี้นะครับผมมาถึงรอบของเราแล้วบอทบอกว่าเรดมาแน่นอนนะครับผมมาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะผู้ชมนะ และผลออกมาเป็นเรดชนะไปนะผู้ชมนะโอ้โหด้วยกำไรนะครับ 1,000 ชิปที่ลงไป 1,000 นะแม่มาถึงก็กำไรเลยผู้ชมนะ <laughs> โอเค น่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับผมกราฟมาซะอย่างนี้น่าจะใช้เวลาไม่นานและได้กำไรมาแบบรวดเร็วทันใจแน่นอนนะผู้ชมโอเคกว่าจะถึงกำไรเป้าหมายนะครับผมจะทิ้งบอทไว้นะครับผมให้เขาทำกำไรให้เรานะครับผมก็จะไปชิวๆของผมแล้วนะแล้วก็ฝากบอทไว้กับผู้ชมนะครับผมโอเคเดี๋ยวผม fast forward ไปเลยนะครับผมไปเลย โอเคเอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาถึงกำไรเป้าหมายที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหรอจนเหนื่อยนะท่านผู้ชมนะรอจนเหนื่อยนะครับผมก่อนจะกลับมาก็นี่เลยนะครับตรงนี้ประวัติการเล่นว่า80 รอบนะครับผม บอทเขาก็น่าจะหยุดเล่นให้เราแหละเพราะมันค้างนะ <laughs> เดี๋ยวรีหน้าเฟซสักรอบหนึ่งนะผู้ชมนะ โอเคนี่ผู้ชมดูที่กระเป๋าตังค์ผมนะครับตรงนี้ 64,300 นะ <laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ประวัติการเล่นสักหน่อยหนึ่งนะ ปั๊บดู ปึ๊บนี่โอ้โห80 รอบจริงๆผู้ชมตรงนี้เลยนะครับเล่นไปทั้งหมด80 รอบ ก็สู้กันหนักเหมือนเดิมเหมือนเคยนะเนี่ยโอ้โหดิ่งสุดเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันสักหน่อยดีกว่านะผู้ชมนะ ปึ๊บมาเริ่มต้นมาก็ปึ๊บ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 มาเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกราฟมาดิ่งตรงนี้นะครับผมกราฟมาดิ่งตรงนี้ที่ 26,000 แล้วก็ขึ้นไปอีกนะผู้ชมนะเด้งมาเลยเบิ่มเบิ่มเบิ่มมา จบที่นะครับรอบสุดท้ายตรงนี้เลยนะครับจบที่กำไรล่าสุดคือ 1,000 นะผู้ชมนะกำไรรอบล่าสุด 1,000 แล้วก็กำไรสะสมที่เราตั้งไว้ก็คือ 13,000 นั่นเองนะผู้ชมนะ ได้ตามเป้าตามคาดหมายที่วางไว้นะครับผม <laughs> ตามเป้าคาดหมายที่วางไว้ตรงนี้เราสามารถซูมได้ไม่รู้จะซูมทำไมนะผู้ชมนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมครับมันง่ายมากเลยใช่ไหมครับสำหรับการทิ้งบอทให้เขาทำกำไรให้เรานะครับผมโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเหนื่อยนั่งรอแช่แข็งหรือว่านั่งลุ้นนะครับผมเราไปทำอะไรก็ได้ตามใจเราเลยนะครับกลับมาอีกทีก็เผื่อเวลาหน่อยนะครับผมชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงก็ว่าไปนะครับผมถ้าเล่นแบบฟีโบนัชชีนะผู้ชมนะแต่ถ้าอยากจบเร็วนะครับผมเล่นไม้สั้นๆก็ผมแนะนำแบบลาบูแชร์นะฟีโบนัชชีค่อนข้างที่จะ safe กว่าลาบูแชร์นะครับผมก็ประมาณนั้นแหละผู้ชมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผู้ชมไว้คลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆหรือ trick ใหม่ๆก็ฝากติดตามไว้ที่ช่องนี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ